คุณอยู่กับใช้เงินเป็นพอดแคสต์ สวัสดีผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้เราจะมารีวิวบัตรเครดิตเนาะ ค่าย อิออน ครับ เป็นค่ายที่มีคนขอเข้ามาคอมเมนต์ เอ้ยว่า เอ้ยเราอยากฟังนั่นนู่นนี่ว่ามีรีวิวอะไรบ้างไหม อันนี้เราบอกก่อนว่าเรามีบัตร อิออน อยู่ในกระเป๋าเนี่ย อยู่ติดกระเป๋าประมาณ สี่ใบด้วยกันและบัตรใบเนี้ยเป็นหนึ่งในนั้น ซึ่ง เรารู้สึกว่าบัตรใบเนี้ยค่อนข้างโอเคเลยสำหรับคนอายุประมาณเรานะ สามสิบ กลางๆเนี่ยได้เริ่มใช้ ได้เริ่มเข้าโรงพยาบาล ได้เริ่มซื้อประกันอะไรพวกเนี้ยบ่อย ก็จะมาคอนเซปต์นี้เลยก็คือ เป็นบัตรเครดิต AEON Wellness Platinum นั่นเองครับ คืออันเนี้ย จุดเด่นของเขาแล้วก็จะมีรับเครดิตที่เงินคืนที่โรงพยาบาลสูงสุดถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะ อ่ะ ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องกันนะเนาะ จริงๆเราเคยรีวิวพวกประกันอุบัติเหตุไปแล้วเนาะ ซึ่งประกันอุบัติเหตุเนี่ยเราก็ใช้บัตรใบนี้นี่แหละ ซื้อ แล้วก็พวกประกันทั้งหลายเราก็ซื้อได้บัตรใบนี้ทั้งหมด เพราะว่ามันเป็น เอ่อ AEON Wellness Platinum เป็นบัตรที่คุ้มมากๆ เกิดมาเพื่อประกันโรงพยาบาลอะไรพวกนี้เลย อ่ะ เขาเรียกเป็นธีมสุขภาพที่แท้ทรู อ่ะ ซึ่งเราจะเริ่มจากเรื่องของการดีไซน์ก่อน ซึ่งอันนี้เราหาว่าเรา หาว่าเราไอ้นี่กับเขาเรียกอะไรอะบูลลี่ไม่ได้นะ แต่ อิออน น่ะชอบทำหน้าบัตร อันนี้ส่วนตัวนะ ความคิดเห็นส่วนตัว ดูแบบ ไม่ค่อยถูกจริต อันนี้ถูกจริตในความงามของเราแล้วกันแล้วกันนะ เออ ด้านการดีไซน์อะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่ามันดูแบบ ไม่ได้อะ ไม่ค่อยเข้าอะไรอย่างเงี้ย เออ สำหรับส่วนตัวแล้วกัน ซึ่งใบเนี้ย AEON Wellness Platinum ใบเนี้ยครับ ถึงแม้ว่าเป็นบัตรที่ออกเมื่อประมาณ น่าจะปี สองพันยี่สิบสอง ประมาณนั้นนะครับ ก็เป็นบัตรแนวนอนเนาะ ซึ่ง เอ่อ บัตรจะเป็นพื้นหลังเนาะ จะเป็นออกสีทองแดงน้ำตาลทองแดงประมาณนี้เงาเงานิดหนึ่ง ซึ่ง ตรงเขาเรียกตรง ตรงฝั่งด้านขวามืออย่างเงี้ย ก็จะมีลวดลายเหมือนใบไม้ เป็นลวดลายเนาะ แล้วส่วนตรงกลางก็จะมีประมาณวงแหวนที่มีไอคอนอยู่ประมาณห้าอัน ก็คือรูปคนเดิน รูปหัวใจ รูปคนเล่นโยคะ รูปแอปเปิล รูปต้นไม้ ซึ่งเรารู้สึกว่า ไอ้พวกนั้นไม่ต้องใส่มาก็ได้มั้งอะไรอย่างเงี้ย เออ มันไม่จำเป็นจะต้องแบบว่า ทุกอย่างให้มันดูเป็น wellness ขนาดนั้นนะ เออ ส่วนด้านมุมซ้ายบนก็จะมีคำว่า wellness เนาะ ด้านขวามือบนก็จะมีสัญลักษณ์ของ AEON Platinum อยู่เนาะ อ่า สามารถเป็นบัตรที่มีเป็น อ่า ด้านขวาล่างจะเป็นสัญลักษณ์ของ Mastercard ครับ ส่วนด้านหน้าก็ยังเป็นพวก อ่ะ มีบัตรที่เขาเรียกว่าอะไร ตัวเลขบัตรเป็นแบบนูนทั้งหมด ถึงแม้ว่าบัตรที่ออกใหม่เมื่อ เมื่อปีที่แล้วเนี่ย แต่ว่าบัตรก็ยังเป็นนูนอะไรอย่างงี้ ยังมีชื่อมีอะไร เป็นรูปแบบนูนทั้งหมดเลย อ่า ซึ่ง เราว่าสีอ่ะมันสวย แต่ว่า ตอนออกแบบแล้วรู้สึกมันไม่ค่อยได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็ดูดูหรูหราแหละ แต่ว่าเรารู้สึกว่า มัน ฝืนฝืนๆนะสำหรับเราอะนะ เออ แต่ไม่เป็นไร เวลาเราถือบัตรอันที่หนึ่งนะ โดยโดยปกติแล้ว เราคิดว่าคนเราน่าจะเป็นเหมือนเหมือนกัน ไม่รู้นะเหมือนเหมือนเราหรือเปล่า คือ บางทีเราถือบัตรเพราะว่าความสวยก็มี มีบางบัตรนะ สวยเรา มันจะมีติดกระเป๋าในใบหนึ่งที่แบบสวยมาก แต่ว่า benefit น้อยมาก <laughs> ไม่ค่อยมีอะไร แต่มันสวย เรารู้สึกว่ามันถูกจริตเราดี เราจะมีถือไว้หนึ่งใบ แต่ว่าไม่ใช่ใบนี้นะ อีกอันหนึ่งก็คือเป็นประเภทบัตรแบบถือเพราะว่าสิทธิประโยชน์ล้วนๆ ซึ่ง AEON Wellness เป็นแบบนี้ เป็นแบบที่สอง อ่า ซึ่งมันก็ดีแหละ อ่า ถูกไหม โอเค แล้วก็ อ่ะ เราจะมาเริ่มที่จุดเด่นในด้านของสิทธิประโยชน์ต่างๆของ AEON Wellness Platinum กันบ้างนะครับ โอเค ข้อแรกเลยจุดเด่นเลยเป็นเขาเรียกเป็นโปรติดบัตรของเขาที่ดีที่สุดเลยก็คือ รับเครดิตเงินคืน ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับยอดใช้จ่ายในโรงพยาบาลในไทยนะ อ่า ภายใต้ เอ็ม ซี ซี Code แปดศูนย์หกสอง อันนี้พวก เอ็ม ซี ซี Code เนี่ยไม่ต้องไปจำมันก็ได้ เพราะว่าเราไม่มีทางสิทธิ์ไม่มีทางที่จะรู้ได้จนกว่าจะรูดไปแล้ว เราต้องโทรไปถาม call center แต่ว่าโดยปกติแล้วนะ อันนี้เราใช้จริงยืนยันเลย รูดผ่านที่โรงพยาบาลเนี่ย ได้รับเครดิตเงินคืนแน่นอน ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ อ่า หมายความว่าพูดง่ายคือ เอ่อ ไม่จำเป็นต้องรักษาตัวในโรงพยาบาลก็ได้ พูดง่ายคือจ่ายค่ายา ตรวจสุขภาพ อะไรอย่างเงี้ย คือรูดใช้จ่ายที่โรงพยาบาล แล้วก็ครอบคลุมทุกโรงพยาบาลในไทยของรัฐเอกชนอะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่า เฮ้ย มันก็โอเคอะ แบบได้เงินคืน ห้าเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยอย่าบอกใคร โดยปกติแล้วอะ เราทำประกันค่อนข้างเยอะใช่ปะ แต่ก่อนหน้านั้นก่อนที่เราทำประกันอุบัติเหตุ เราเคยเกิดอุบัติเหตุ แต่เรามีประกันสุขภาพอยู่แล้ว ซึ่งประกันสุขภาพมันก็ครอบคลุมในเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะ เออ บางคนอาจจะยังไม่รู้ ถึงแม้ว่าเราไม่จำเป็นต้องแอดมิดก็ตามอะไรอย่างเงี้ย อันนี้แล้วแต่กรมธรรม์ด้วยนะของเราเป็นอย่างนั้น แล้วพอไป เอ่อ โรงพยาบาลใช่ไหม แล้วโรง เอ่อ โรงพยาบาลก็จะรักษาใช่ปะ แต่ว่า เอ่อ ทำ ทำแฟลตเคลมไม่ได้ คือเราต้องสำรองจ่ายออกไปก่อน เราก็โอเค และเราก็ใช้บัตรใบเนี้ยรูด รูดในการแบบ เอ่อ สำรองค่าใช้จ่าย แล้วเราก็ไปค่อยไปทำเคลมทีหลัง ซึ่งไม่บอกใคร อย่าไปบอกใคร เราได้เงินคืนห้าตรงเนี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ สมมติเรารูดไป ใช่ไหม หนึ่งหมื่นบาท ใช่ปะ เราก็ได้เงินคืนมา ห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าบัตร แล้ว แต่ว่าประกันก็ทำเรื่องจ่ายเงินคืนเรา หนึ่งหมื่น บาท มันเราได้เงินคืนมาตรงนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ คุณพระ อย่าไปบอกใครนะ อืม อย่าไปบอกใคร รู้กันแค่นี้ <laughs> โอเค ได้เงินคืน ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับการใช้จ่ายที่โรงพยาบาลละกัน ต่อมา ประสิทธิประโยชน์ข้อสองเนาะก็คือรับเครดิตเงินคืน สามเปอร์เซ็นต์ สำหรับร้านขายยานั่นเอง ร้านขายยาในที่นี้คือต้องเป็นร้านขายยาจริงๆนะไม่ใช่เอ่อเขาเรียกอะไร ไม่ใช่พวก ต้องเป็นร้านที่แบบขายยาโดยเฉพาะอะเออร้านร้านยากรุงเทพ ที เอ Drugs ใช่ไหม พี แอนด์ เอฟ เออประมาณเนี้ยซึ่งพวกเนี้ยก็คือเป็นร้านที่เป็นร้านขายยาจริงๆอ่ะในนี้เขาจะบอก เอ็ม ที ซี Code อีกแหละห้าเก้าหนึ่งสองซึ่งอย่าไปต้องไม่ต้องไปจำอะไรทั้งนั้นก็รับเงินคืน สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งบางคนบอกว่าเออส่วนที่เป็นวัตสันหรือบูธอะไรเงี้ยเข้าขายหรือเปล่า อันนี้เคยรูดแล้วลองแล้วไม่ได้ส่วนตัวนะแต่ตอนนั้นรู้สึกรูดนานละอืมแต่แต่ยังไม่ได้แต่ไม่ได้แต่คิดว่าณปัจจุบันนี้ก็น่าจะยังไม่ได้เหมือนกัน แนะนำว่าให้เป็นที่ร้านขายยาแบบ ขายยาเลยอ่ะเอออันนั้นได้คิดว่าแบบยังไงก็ชัวร์เพราะว่าเราเราเคยรูดที่ พี แอนด์ เอฟ อ่าอันนั้นก็อันนั้นได้นะอันนั้นโอเค ต่อมาสิทธิประโยชน์ข้อสามก็คือรับ เอ่อสำหรับประกันเนาะไม่ว่าจะเป็นประกันอะไรก็ตามเนี่ยยกเว้นประกัน Unit Link นะส่วนใหญ่อันนี้บอกก่อน เครดิตเงินคืนอะไรที่ให้พวกประกงประกันเนี่ยส่วนใหญ่ Unit Link ไม่เคยเข้าร่วมอะไรเพราะ Unit Link อ่ะมันเป็นประกันที่ควบการลงทุนใช่ไหมอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนไม่ค่อยได้อะไรทั้งนั้นโอเคเราจะพูดว่าประกันละกันประกันรับเงินคืน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็ยกแค่ยกเว้น Unit Link ไม่ว่าจะเป็นประกันอะไรพวกเนี้ย เออเขาเรียกว่าอะไรอะ ประกันอุบัติเหตุที่เราเคยซื้อใช่ป่ะประกันสุขภาพเรามีนะประกันบำนาญประกันชีวิตอันนี้พวกเนี้ยเรามีแล้วเราก็ซื้อด้วยประกันอุบัติเหตุไปแล้วเนาะ ของของคุณแม่เราก็ซื้อผ่านบัตรนี้เหมือนกัน ก็เราใช้บัตรเนี้ยซื้อทั้งหมดเลยเพราะว่ารับเงินคืน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง ใครที่ซื้อประกันบ่อยโดยปกตินะ ก็จะรู้ว่ามีบางบัตรอ่ะเขาจะไม่ค่อยให้คะแนนคืนในหมวดนี้หรือว่ารับเงินคืนอะไรพวกนี้ไม่ค่อยมีหรือรับเงินคืนก็จะแบบน้อยน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็มีหรือยกเว้นไปเลยซึ่งไม่มันไม่ใช่ไม่ใช่เรียกแค่ว่า Unit Link คือขีดทั้งประกันไปทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบัตรใบนี้อย่าลืมว่า เอาไปเลย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สมมติรูด หนึ่งแสน ใช่ไหม ก็ได้คืนมา หนึ่งพัน บาทอย่างเงี้ย ก็เยอะนะแล้วก็ยังไม่พอ ให้คะแนนด้วยนะบัตรใบนี้มีคะแนนเดี๋ยวเดี๋ยวบอกให้ว่ามีคะแนนที่เท่าไหร่ซึ่งมันก็แบบ top up เข้าไปอีกแล้วคะแนนก็สะสมเอาไปแลกอย่างอื่นได้ถูกปะแล้วรู้สึกว่าเออบัตรใบเนี้ย เออมันแบบสุขภาพมากๆสุขภาพความส่งความเสี่ยงร้านขายยานี้แบบมาครบจบบัตรนี้บัตรเดียวจริงอะ ต่อมาก็จะรับส่วนลดอืม สิบห้าสูงสุดที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่ว่า แล้วก็มีสิทธิพิเศษอื่นๆอีกเยอะแยะสำหรับโรงพยาบาลร้านขายยา Wellness Center อันนี้บอกก่อนว่า มีเยอะมากซึ่ง detail มันเยอะมากแนะนำว่าให้เข้าไปในเว็บ อิออน แล้วก็ไปลองอ่านดูว่าบัตรใบนี้ co กับโรงพยาบาลไหนแล้วก็ส่วนลดอะไรบ้าง เช่นแบบ เออเครือเกษมราษฎร์โรงพยาบาลพญาไทเปาโลพระรามเก้าโรงพยาบาลกรุงเทพธนบุรีอะไรอย่างเงี้ย ลองไปดูนะ ไปดูก่อน ว่าเพราะว่ามันถ้าเรามาอธิบายแบบทุกๆอันน่ะเรารู้สึกว่า มันค่อนข้างเยอะเออแต่ว่า คือมันมีตรงนี้จริงๆแล้วรู้สึกว่าเออมันก็แบบใครที่อยู่ใกล้โรงพยาบาลแถวนี้หรือว่าโรงพยาบาลที่เราบอกไปหรือว่าอะไรพวกนี้ร้านขายยาหรือว่า wellness center อะไรพวกเนี้ยลองไปอ่านดูคิดว่าโหมีประโยชน์เหมือนกันตรงนี้เนาะ แล้วก็เป็นบัตรคนใจบุญด้วยอีกอย่างหนึ่งก็คือ เอ่อช่วยร่วมสมทบทุนบริจาคให้สภากาชาดไทยครับ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในเกือบทุกๆการใช้จ่ายเนาะก็คืออาจจะไม่ได้เป็นผลประโยชน์โดยตรงต่อต่อเจ้าของบัตรก็เถอะอ่าแต่ก็เสมือนว่าเราเป็นคนที่บริจาคให้กับสภากาชาดไทยนั่นเองก็คือ ในเกือบทุกๆการใช้จ่ายของบัตรเลยก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็มียกเว้นทั่วๆไปโดยปกติก็คือซื้อหน่วยลงทุนกองทุนรวมประกัน Unit Link อะไรเงี้ยแลกเปลี่ยนเงินตราผ่อนชำระสินค้าสินเชื่อเงินกู้อะไรก็ว่ากันไปเพราะนี้ก็คือเป็นหมวดที่ยกเว้นโดยทั่วๆไปอยู่แล้ว อ่ะเมื่อกี้ ที่เราติดไว้ก็คือ บัตรใบนี้มีคะแนนด้วยนะก็คือทุกการใช้จ่ายยี่สิบบาท คุณจะได้รับหนึ่ง Happy Point ก็คือบัตรเครดิตเนาะ ถึงแม้ว่าเราดูตรงเนี้ยเป็นบัตรที่ เน้นเงินคืนตามหมวดหมู่เช่นโรงพยาบาลอ่าร้านขายยาประกันอะไรพวกนี้ใช่ปะ แต่ว่าในเกือบทุกๆการใช้จ่ายเนาะก็ได้รับคะแนนอืม คะแนนเนี่ยก็คือยี่สิบบาทรับไปเลยหนึ่งคะแนนเนาะแล้วก็เราแลกเอาคะแนนตรงเนี้ยไปแลกอย่างอื่นได้ด้วยเนี่ยเราชอบแบบเราชอบไป search วิกซีใช่ไหมเราคะแนนเนี่ยไปแลก ไปแลกเป็นคูปองวิกซีเป็นส่วนลดอย่างเงี้ยก็ใช้ได้เหมือนกันจริงๆแล้วแต่ว่าอยากแลกเป็นอะไรเครดิตเงินคืนเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นอะไรเงี้ยขึ้นอยู่กับว่าเรา สะสมคะแนนได้เท่าไหร่ใช่ไหม โอเค แล้วก็สุดท้าย เป็นสิทธิประโยชน์เยอะยาวมากนะบัตรเนี่ยทำไปเล่นไปสิทธิประโยชน์สุดท้ายก็คือเขาเรียกว่า เป็น AEON สามร้อยหกสิบห้า Day Privilege อ่าก็คือเขาเป็นแคมเปญเติมเต็มละกันสามร้อยหกสิบห้าวันเติมเต็มความสุขทุกการใช้จ่ายอันนี้ที่ที่อ่านมานะซึ่งเราใช้บ่อยเหมือนกันคือบัตรบัตรเป็นแน่นอกเหนือจากว่าไอ้คืนเงินอะไรที่บอกมาหมดแล้ว ในแอป อิออน เนี่ยอืมแอปสีชมพูชมพูของเขาเนี่ย ในช่วงต้นเดือนนะเราสามารถกดรับสิทธิพิเศษ คูปอง Shopee คูปอง Lazada คูปอง Grab Food อ่าคูปอง Food Panda แล้วก็พวกสิทธิพิเศษที่ Max Value Max Value ทันใจอะไรพวกเนี้ยได้ด้วยเหมือนกันซึ่งอันเนี้ยแต่ว่าบอกก่อนนิดนึงว่าต้องแย่งชิงกันในระดับหนึ่งนะแย่งชิงคือเพราะว่าคูปองมันมีจำกัดแต่ว่าเราถ้ากดต้นเดือนอ่ะวันที่หนึ่งอ่ะส่วนใหญ่อ่ะ พอมีโอกาสได้แล้วเรา ก็ก็ได้จริงๆเราเราซื้อของที่ Lazada ก็ค่อนข้างบ่อยใช่ปะซื้อครบห้าร้อยก็ได้คูปองลดหนึ่งร้อยซึ่งพวก Lazada เอางี้ Lazada Shopee คุณได้รับคูปองหนึ่งร้อยบาทเนาะอ่าต้องซื้อซื้อสินค้าเอ่อห้าร้อยบาทขึ้นไปแล้วก็เอาโค้ดเนี่ย ไปใส่แล้วก็ชำระผ่านบัตรเครดิตของ AEON อย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ Food Panda แล้วก็ Grab Food อย่างเงี้ย ก็ได้เหมือนกันส่วนลดหนึ่งร้อยบาทครับอืมเรารู้สึกว่าเฮ้ยพวกนี้มันมีประโยชน์นะเพราะว่าบางของพวกนี้เรารู้สึกว่าใครๆก็ใช้ออนไลน์ใช่ไหมล่ะมันเป็นเรื่องปกติที่เรารู้สึกว่า เออมันได้ลดอะแล้วลดแบบหนึ่งร้อยนะเราจะบอกว่าคูปองอันเนี้ยของ อิออนอะ จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรหนึ่งบัตรอะจะได้คูปองเนี่ยหนึ่งใบใช่ไหมเออคูปองเนี่ยได้หนึ่งบัตรหนึ่งใบนั่นหมายความว่าเราอะมีประมาณสามบัตรเมื่อกี้บอกมีสี่ใช่ไหมมีสี่ใบ มีสี่ใบเออมีสี่ใบซึ่งถ้าไม่นับรวมใบพิเศษละกันพวกก็คือใบแบบเนี้ย มันก็จะมีคูปองเนี่ยแล้วก็จะไปกดกดกดรอได้ซึ่งเอาจริงก็แบบ เธอไม่ต้องสมัครหรอกเพราะว่าเดี๋ยวคูปองมันลดลงอ้าวทำไมพูดอย่างนี้ <laughs> เอ้ยมันได้ใช้จริงๆเนาะแล้วก็สุดท้ายก็คือ ก็ที่ Max Value อย่างเงี้ยก็รับส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขารู้สึกเขามีวันนะก็คือวันที่เอ่อสิบทุกวันที่สิบ ยี่สิบ สามสิบ แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ อืมอะไรอย่างเงี้ย เอ่อที่ Max Value แล้วก็ Max Value ทันใจได้รับส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยใช้บัตรนี้รูดซื้อสินค้าที่ Max Value นั่นเองเฮ้ยมันแบบ สิทธิประโยชน์เยอะมากนะเฮ้ยไม่ธรรมดาเรารู้สึกแบบที่เรากล่าวมันเนี่ยมันคือมันเยอะจริงๆนะ แต่ว่าเราก็จะมีเมื่อกี้เราพูดข้อดีไปเกือบหมดละ ก็จะมีข้อที่ควรพิจารณาหรือข้อเสียนิดนึงตรงที่ว่า ของบัตร AEON Wellness Platinum เนี่ยนะครับก็คือ มันเป็นบัตรที่แบบค่อนข้างเฉพาะทางใช้คำนี้ ก็คือคนที่เข้าโรงพยาบาลคนที่ใช้บริการอันนี้ไม่อยากจะพูดเข้าโรงพยาบาลคนที่ใช้บริการที่โรงพยาบาลคนที่ซื้อของในร้านขายยาหรือคนที่ซื้อประกันอ่ะ ถ้าคุณไม่ได้ใช้ในหมวดสามหมวดนี้เลยอ่ะ คุณไม่ต้องคุณไม่ต้องสมัครก็ได้อ่ะเออมันเหมือนกลายเป็นว่าเป็นบัตรธรรมดาใบนึงอ่ะใช่ปะเออไม่ได้มีอะไรเป็นโดดเด่นเป็นพิเศษแต่ว่าถ้าคุณใช้ สามหมวดเนี่ยประกันใช่ปะคืนเงิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ร้านขายยาคืนเงิน สามเปอร์เซ็นต์ เอ่อแล้วก็โรงพยาบาลคืนเงิน ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเฮ้ยคุณลุ้นแบบ สิทธิประโยชน์คือดีมากถือว่าเยอะมากนะถ้าคุณได้คุณคุณใช้ในสามหมวดเนี่ย ข้อนี้แบบเออมันมันมันดีแล้วอะเรารู้สึกแบบว่าเออมันคุ้มค่าถ้าคุณได้ใช้จริงๆนะ เลยเรารู้สึกว่าบัตรใบเนี้ยเออมันเหมาะกับกับเราที่เราหมายถึงตัวเรานะผู้ผู้พูดเองเนี่ยนะชื่อแบงค์นะครับก็แบบรู้สึกว่าค่อนข้างเหมาะ เออตรงเนี้ยเนาะ แล้วก็ อีกนิดนึงว่าค่าธรรมเนียมรายปีเท่าไหร่ มีรายได้เท่าไหร่ต่อเดือนถึงสมัครได้ ซึ่งอันเนี้ยเป็นบัตรพื้นฐานของ อิออน เลยก็คือมีรายได้ขั้นต่ำ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน สำหรับพนักงานประจำมีอายุงานสี่เดือนขึ้นไปเนาะ เอ่อ ถ้าสมัครออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย ก็คือบัตรค่าธรรมเนียมเนี่ยฟรีตลอดชีพ แต่ถ้าสมัครแบบออฟไลน์ ค่าธรรมเนียมรายปีปีแรกอะฟรี แล้วก็แต่ปีถัดไป หนึ่งพันห้าร้อย บาท อืม ซึ่งแนะนำว่าให้สมัครออนไลน์เถอะ ของ อิออน นะแนะนำสมัครออนไลน์ไปเลย เพราะว่าส่วนใหญ่จะฟรีค่าธรรมเนียม ยกเว้นบางบัตรนะ อืม แล้วเราก็สรุปไปแล้วว่า AEON Wellness Platinum เนี่ย มันเหมาะกับใครอะ เรารู้สึกว่า อันที่หนึ่งคือมัน มันเหมาะกับคนที่ทำงานมาระยะหนึ่งแล้วอะ คือคนอายุประมาณเรา ใช้คำนี้แล้วกัน อายุประมาณ สามสิบ อัพ เฮ้ย ทำไมถึงต้องแบบ สามสิบ อัพ อะไรเงี้ย เพราะว่าคนที่อายุ สามสิบ อัพอะ จะเริ่ม จะเริ่ม เขาเรียกอะไร เอาจริงเราไม่ได้เหมารวมอะนะ แต่ว่าจะเริ่มมีการ เอ่อ ซื้อประกันใช่ไหม มีการ รักษาพยาบาลบ้าง แล้วก็ไปร้านขายยาที่จะต้องอะไรพวกเนี้ย รู้สึกว่าไลฟ์สไตล์พวกเนี้ย มันเหมาะกับคนที่อายุแบบประมาณนี้ขึ้นเนาะ แต่คนอายุน้อยๆ เด็กจบใหม่แล้วแบบใช้กับพวกเนี้ย อุ๊ย มาปุ๊บซื้อประกงประกันเยอะๆ อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ ซื้อได้ เอ่อ สมัครได้เหมือนกัน เพราะว่าตรงนี้คือเป็นบัตรพื้นฐานเลย เงินเดือน หมื่นห้าพัน เด็กจบใหม่ก็สมัครได้เนาะ แต่เรารู้สึกว่า เฮ้ย คนที่ใช้ในหมวดเนี่ย อย่างที่บอกคือประกันใช่ไหม ร้านขายยา เอ่อ แล้วก็โรงพยาบาลเนาะ รู้สึกว่า เฮ้ย มันคุ้มมาก เป็นบัตร เป็นบัตร อิออน ที่รู้สึกว่า เฮ้ย มันคุ้มที่สุดแล้วอะ รู้สึกแบบว่า คนที่มีไลฟ์สไตล์ทางด้านเนี้ย โดยเฉพาะในด้านของสุขภาพเป็นหลักเนาะ เอ่อ คนที่ตรวจสุขภาพบ่อยๆ มีการใช้จ่ายที่โรงพยาบาล ซื้อของที่ร้านขายยา แล้วก็ซื้อประกันเนาะ ทั้งตัดรายปีอะไรพวกเนี้ย อืม คุณก็จะได้เงินคืน อืม แล้วก็แนะนำว่าฟรีค่าธรรมเนียมตลอดชีพเมื่อคุณสมัครออนไลน์ แนะนำว่า เฮ้ย ให้ ให้สมัครไว้เนาะ คนที่แบบใช้บัตร ธีมเนี้ย รู้สึกว่าค่อนข้างคุ้มค่า แล้วรู้สึกว่า เฮ้ย บัตรใบเนี้ยมีดีค่อนข้างเยอะ เป็นบัตร อิออน ที่รู้สึกว่า recommend ในการถือมาก ถ้าคุณใช้ตรงหมวดจริงๆ โอเค สำหรับวันนี้ครับ เท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ ใช้เงินเป็นพอดแคสต์จาก rabbitor ดอท เน็ต ครับ สำหรับวันนี้แบงค์ธนาคารเลิศสุวิชัยลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ